ดูใกล้กับกองฟาง หญ้าขึ้นเยอะ เดี๋ยวงูจะมา ต้องให้พวก สาวๆมาทำความสะอาด วันนี้ไม่ได้ไปเลี้ยงที่ไหน เลี้ยงอยู่ใกล้ๆห้าง ใกล้ๆคอกนี่แหละ ให้ทำความสะอาดก่อน อ่า เด็กๆอยู่ทางฝั่งสระทางนู้น อันนี้คุณแม่คุณพ่อ อ้าวผู้ใหญ่ทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยนะ วันนี้นะ ให้เนียนกริบเลยนะ โอเค อ่ะ โอ้ ดูเขา อืม กินเป็นตาอร่อยเป็นตาเสียบเป็นตานัวเนาะอุ้ย อ้าวอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันค่ะ กินกิน อืม อ่าเด็กๆหิวน้ำก็ลงไปกินเลยนะ